ปิ๊บปิ๊บ จับจะได้ออกเท่านั้นครับ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่แห้ง ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ผู้ใดมากครับผู้ใดที่มาหาไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางเนาะหลายคนจะเรียกไอ้ไข่แต่สำหรับผมนะผมจะเรียกพี่ไข่ นี่เนะ ต้องมาสัน สันกำไรครับถือว่าเป็นกำไรทอง หรือกำไรชีวิตครับให้ดังกงเกงกงเกงกงเกง จะได้โชคครับถ้ามาอย่าลืมครับมาสั่งกำไรเงินกำไรทอง ขาเพิ่นครับทั้งสอง พี่ไข่นี่อยู่วัดบ้านหนองยางอำเภอกันทรลมจังหวัดศรีสะเกษครับ ออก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  จะมาบอกกล่าว แล้วก็มาตามต่อเลยครับงวดถัดมา ก็คือสองพฤษภาหกห้าครับ ให้ทั้งเลขล่างและก็เลขบนครับ ให้ทั้งห้าแปดแล้วก็หนึ่งเก้าเลขหางประทัดและก็เลข เซียมซี่ผมครับ งวดที่สองพฤษภาคมหกห้า ขอโชคให้มาอีกเด้อพี่ไข่เด้อทั้งบนทั้งล่างอีก สาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกคนมันๆครับงวดที่ถึงนี่สองพฤษภาหกห้าถือเลขถือลอตเตอรี่ ลุ้น ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับวันที่สิบหกเมษายนหกห้า วันพระหลังจากเลขออกเก้าหนึ่งเก้า ห้าแปด ผมก็มาหาเพิ่นเลยครับนี่หลังจากเลขออกเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันพระ เลขหางประทัดครับ หมานอะไรครับงวดที่สอง ทั้งบนทั้งล่าง ห้าแปดกับหนึ่งเก้า งวดที่แล้วแตกสามโต งวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างครับ หนึ่งเก้าและก็ห้าแปด งวดที่สามนะครับเด้อระวังเด้องวดที่สามคือสองพฤษภาคมหกห้า บ่ธรรมดาดีครับพี่ไข่ไม่ธรรมดาจริงๆหมานครับเลขทูปบ่ต้องไปบอกฮอดครับ ขอเบิ่งให้เข้าบ่ต้องขอครับขอแค่เลขหางประทัดกับเลขเซียมซี่
เลขเซียมซีก็ได้หนึ่งเก้า
เลขหางประทัดเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่เลขเซียมซี่ของผมหนึ่งเก้าครับเต็มๆเลย เดี๋ยวลุ้นครับงวดวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยผมสิเสี่ยงเซียมซี่เด็กๆตัวไหน และก็เลขหางประทัดเหลือตัวไหน เลขหางประทัดนะครับเนาะ เลขหางประทัด มันห้าหนึ่งแปดกับเก้าสอง ถ้าให้เดาเนาะบ่แม่นเดาดอกบอกเลยแหละว่ามันเหลือเลขตัวไหนผมก็คิดว่า ถ้าเป็นเลขหลักต่ำ
หนึ่งสอง
มันก็ต้องเป็นหนึ่งห้ากับหนึ่งสอง แม่นบ่ครับเพราะว่า หนึ่งแปดออกแล้วหนึ่งเก้าออกแล้วมันก็ต้องเหลือหนึ่งห้ากับหนึ่งสอง นี่ครับเลขเด็กต่ำแต่ถ้า เป็นเลขคำว่าเลขต่ำนี่มันเป็นเลขล่างไหนหมายถึงว่ามันเลขอยู่ระดับต่ำสินะ ถ้าเลขล่างเนาะเมื่อกี้มันออกห้าแปด งวดนี้
ห้าเก้า
ถ้ามันมันสื่อขึ้นสื่อลง มันก็ตกเป็นหาเก้า
ห้าสอง
หาสอง บนไหนครับหรือจะเป็นเก้าสองเนาะ บนไหนครับเลขหางประทัด มานาลี คนยิ่งลุกเลยหลังจากเลขออกปั๊บมาหาเลยครับเพราะว่าตั้งใจมากครับบ่แม่นว่าบังเอิญไหนคือตั้งใจมา สั่น สั่นครับแมนอยู่ครับก็คือหมายถึงว่า หาเลขหลายหมอง กะว่าจะใช้ว่าจะเลขจะเข้าถึงหมองนะครับ แต่ต้องมีสักหมองที่ว่าเพิ่นให้โชคเนาะ แต่งวดนี้หนึ่งเก้าเนี่ยมีจะแทบแทบทุกคลิปเลย เลข สองตัวห้าแปดเนี่ยหน่อยครับหน่อยที่ที่จะมีห้าแปดนี่ก็มีมีมีบ่จักที่ครับแต่หนึ่งเก้านี่หลายอะไรหนึ่งเก้าแต่ว่าเลขสามตัวเนี่ย มีครับเต็มๆเลยเลขสามตัวเนี่ยตรงๆหลายหมองพร้อม ถามว่าตรงไหมเก้าหนึ่งเก้าบ่ตรงนะครับแต่ว่าได้โต๊ด เก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าประมาณนี้ครับเลขสามตัวเดี๋ยวถารุ่นเลข เซียมซี กับผมครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าครับ ไปรุ่นพร้อมพร้อมๆกันครับ ไอ้ไข่ ให้โชคเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลย ล่างก็ออกหาแปดตรงๆครับ ส่วนบนก็ออกหนึ่งเก้าครับบ่แตกสามตัวแต่ได้บนและล่าง เซียมซีผมก็ได้หนึ่งเก้าพร้อม เดี๋ยวมูลนี้ครับผมสีขยาวเซียมซีนะครับว่าเป็นไซเดตตัวไหน อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต เดี๋ยวผมสีขอเขย่าเซียมซีนะครับเนาะ ลุ้นครับวันที่สองพฤษภาคมหกห้างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับผมได้หนึ่งเก้าเต็มๆครับตรงๆเลยออกเลขบนเลขหางประทัดก็คือห้าแปดออกเลขล่าง ลุ้นเลขเซียมซีครับผมครับ สาธุสาธุสาธุขอเลขเซียมซีนี่ออกมาตรงคืองวดที่ผ่านมาเด้อพี่ไข่เด้อ ทั้งบนทั้งล่างเด้อสาธุสาธุสาธุ ไม่แรกครับ งวดที่แล้วเนาะออกหนึ่งเก้าครับตรงๆเลย เลขบน งวดนี้ครับ เซียมซีหมายเลขหมายแรกครับ ซีสั้นๆ สองหกครับ สองหก การระวังสองเก่านะครับเด้อนี่คือไม้แรกครับ สองหกสองเก้า เดี๋ยวผมสี่เขย่าเทที่สองครับ สองหกสองเก้าสื่อบริเวณน้อยได้ครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ ตัวที่สองนี่ออกมาตรงเด้อพี่ไข่เด้อ สาธุสาธุสาธุ หมายที่สองครับ ผมมาต่องวดเลยเดี๋ยวนี้หลังจากเลขออกเนาะมือนี้เป็นวันพระวันที่สิบหกผมกลับมาขอต่องวดเลยวันที่สองพฤษภา เบิ่งครับว่าเลข เซียมซีผมจะได้เลขไหน เซียมซีครับ เซียมซีครับ ไม้ที่สอง เลข ห้าสี่ ถ้าบ่ห้าสี่กับสามสี่ นะครับเนาะ ถ้าไม่สามสี่ก็ห้าสี่ครับ ไม้แรกคือสองหกหรือสองเก้าครับ ซึ่งตรงกับหางประทัด ของพี่ไข่พอดีเลย ลองดูครับลองพิจารณาเบิ่งงวดที่จะถึงนี้ครับสองพฤษภาหกห้า บอแดงครับอาจจะออกอีกก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง สองหก สองเก้านี่บ่ ตัวนี้ถ้าบ่สอง ถ้าบ่สามสี่ ก็หาสี่นี่
ห้าสี่อืม
มันบ่เหมือนเลขสาม
อืม
มันก็เหมือนเลขห้า พิจารณาเบิ่งครับ ก็ ขอต่องวดครับว่าไงคือมาขอต่องวดเลยหลังจากที่เลขออก วันไหนครับเพื่อนอาจจะให้โชคก็ได้ พี่ไข่ให้ทั้งห้าแปดล่างและก็หนึ่งเก้าบนครับ สุดๆอันนี้ สันยังคนลุกเลยให้ทั้งบนทั้งล่างผมก็มาขอต่องวดเลยครับ รอลุ้นครับงวดที่สามเลขหางประทัด งวดแรกคือ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งแปดงวดที่สองคือหนึ่งเก้า งวดที่สามที่ถึงนี่ครับผมมาอยู่ในหันละเลขหางประทัดงวดที่สามต้องตามติดสามงวดครับ การลองพิจารณามั้งครับนำเสนอให้ทุกคนเบิ่งเพื่อไว้เป็นแนวทางไว้เพื่อลุ้นครับอาจจะแตกอีกก็ได้ ก็ให้ทุกคนมีโชคครับ งวดที่ถึงนี้ขอบคุณหลายครับผม สวัสดีครับ